อร่อยอีกแล้วน้องเอสเอ้ย <laughs> ขอจบเลย นี่นะคะ แล้วก็มีหมูยอ
อ๋อซื้อที่ร้าน
หมูยอ หมูยอก็แพงนะ ไม่ใช่ถูกๆนะ 20 กว่าบาท
อร่อย มันอร่อย
เราหั่นชิ้นบางๆเล็กๆแบบเนี้ย เวลากินมันจะได้หยิบกินง่ายๆเนาะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่หยิบ หั่นเป็นบางๆแบบนี้นะคะ มือสั่นมือสั่น อยากกินแล้วเนี่ย มือสั่นเลย
ขายตลาดเช้า
ขอเอามะนาวอีกสักลูกหนึ่งจะได้จิ๊ดจ๊าด ไม่เอา เอาแค่ครึ่งลูกพอ เพราะว่าอันนี้เรา แค่ ลูกเดียวเนาะ เมื่อกี้เขา2ลูก โอ้ย ขอบอก แซ่บ อีรี เอาหมดเลยเพราะว่า เหลือไว้มันก็ ติดตู้เย็นเนาะ มันไม่ได้ทำอะไรมันจะเสีย มันไม่อร่อยอะ เรื่อง หั่นเป็นหมดเลย คนเมื่อกี้ครกนั้นไปครึ่งลูก ไปครึ่งก้อน อันนี้อีกครึ่งก้อนเนาะ โอ้ย อร่อย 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 นี่เราหนักมะเขือ นี่นะคะ แตง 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 ทำอะไรไม่สุภาพหรือว่าพูดผิดพลั้งไปก็ขออภัยนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้นัว นัว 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 คนอยู่เนี่ยไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินใช่ไหม นี่ดูดิ ชิ้นแบบเนี้ย ชอบมากๆเลย อร่อยแซ่บแซ่บ ยัมมี่ ยัมมี่เลยเนี่ย อร่อย อันนี้อร่อยแล้ว ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บ มาค่ะ เราเอาวันนี้แหละ เป็นที่รองของเรา <laughs> เป็นที่รองของเรา โอ้ยมันไม่ถนัดอันนี้ มันไม่กลมนะ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้มันจะกลมๆพอดี นี่นะคะ แซ่บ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  ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บไปซึ้งสวง ตำไทยตำเราหายห่วง ตำไทยตำเราหายห่วง สูตรสอง สูตรของยายเก๋ Channel นะคะ นี่ หมดครกเลยค่ะ <laughs> กอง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  หมดเลยเนี่ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี <laughs> ตามด้วยผักนะคะ ผัก เราเอาผักมาสักหน่อย เอาไงดี เอายังไรดีเนาะ มาค่ะ